แล้วก็ให้พระวิษณุกรรมครับทรงลำหัวเรือใช้ได้แล้ว วางไว้ลำหนึ่งก่อน สวนสีขวา สวนสีทางขวาเอาดึงไว้ครับ เรียบร้อยครับ นายไทยเรือจับเชือก พระวิษณุกรรมซ้ายสวนสีขวา
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทีเคารพครับมาดูครับเรือประเภทนักเรียนประเภทนักเรียนครับคู่นี้นี่เที่ยวเปลี่ยนสายน้ำในน้ำของเรือสวนศรีวิทยาโรงเรียนสวนศรีวิทยามาอยู่ทางร่องน้ำขวาเจอครับพระวิษณุกรรมการอาชีพหลังสวนร่องน้ำซ้ายออกมาแล้วครับออกมาเต็มที่เลยทีเดียวประมาณร้อยสองร้อยสามร้อยใบพายเห็นจะได้ในเมื่อตอนนี้เข้าสู่หลักที่หนึ่งปรากฏว่าเรือสวนศรีวิทยาร่องน้ำขวาเริ่มนำขึ้นไปเริ่มนำขึ้นไปการอาชีพหลังสวนว่ายังไงไล่บี้จี้ตามพยายามไล่บี้จี้ตามจะเป็นเกียร์ไหนไม่มั่นใจแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปสืบเลยเพราะว่าเด็กชุดนี้มันสู้ไว้มันสู้ไว้สวนศรีเข้าสู่หลักที่สองนำอยู่ประมาณสองชั่วโคน
ว่าแล้วสวนศรีนำอยู่ประมาณสองช่วงโคนครับการอาชีพหลังสวนจะไล่เบียดไล่สีทันหรือไม่ทันแต่ดูเหมือนว่าการอาชีพหลังสวนเริ่มจะใส่เกียร์หนึ่งบึงเกียร์สองลองด้วยเกียร์สามว่าจะตามทันหรือไม่ทันในเมื่อขณะนี้ว่าหัวกระทายหัวกระโคนจะเสมอกันแล้วเว้ยหัวกระโคนจะเสมอกันแล้วเว้ยแต่ว่าขณะนี้ไม่ยอมการอาชีพไม่ท้อไม่แท้ไม่ถอยจ้วงยาวๆจ้วงยาวๆว่าสวนศรียังนำเย
เอาแล้วครับตอนนี้สวนศรีวิทยาครับเริ่มจะเปิดได้พายเริ่มจะเปิดได้พายหน้ามาสองชั่วคนว่ายังไงพาวิษณุกรรมวิทยาลัยการอาชีพหลังสวนพยายามไล่ตามขึ้นมาใจชู้ใจชู้เลยเว้ยไล่ตามขึ้นมาจะทันหรือไม่ทันตอนนี้เปิดเต็มที่เลยเว้ยทั้งคู่เปิดเต็มที่สวนศรีลำนี้ไม่ธรรมดาเว้ยดูที่คนเรือจะเป็นแม่สีดวงไทยเริ่มจะเปิดมาเริ่มจะเปิดมาหน้าประมาณสองชั่วคนการอาชีพยังไม่ยอท้อยังไม่ท้อถอยไล่ตามไปแล้วเว้ย
เอาละครับจะไล่ตามได้หรือไม่ได้ครับสวนสีสายน้ำขวาในเที่ยวนี้ครับลำนี้คือแม่สีดวงฤทัยครับแม่สีดวงฤทัยแต่ปีหน้าปีหน้ามีเดชภูมิสถิตแน่นอนครับเดชภูมิสถิตได้ข่าวว่าไปขุดไม้ขุดเรือแล้วขุดไม้ขุดเรือลำใหม่ต้องเดชสถิตเพราะว่านำอยู่ประมาณสองชั่วโขนสามชั่วโขนในเที่ยวนี้การอาชีพจะไล่กอดคอได้ไม่ได้สถานการณ์แบบนี้น่ากลัวแล้วไม่น่าจะทันแล้วไม่น่าจะทันแล้วเพราะว่าสวนสีออกโขนแบบสบายๆครับออกโขนแบบสบายๆในหัวหันไปดูบอกว่าโอ้โหยังไกลนักหนาแล้วก็คว้าไปทั้งกดครับ รอผลจากคณะกรรมการครับ คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำขวาให้กับเรือสวนศรีจากโรงเรียนสวนศรีวิทยาครับ
The winner is สวนศรี from สวนศรีวิทยา School on the right. Thank you.